ทำป้ายต้องร้านกลิ่นสีงานฝีมือชั้นดีต้องกลิ่นสีโฆษณาราคาไม่แพงของดีแรงเกินราคาอยากได้งานดีเชิญมา กลิ่นสีโฆษณาพร้อมบริการทั่วไทย ทีมงานคนหน้าตาดี ก็ต้องกลิ่นสี โฆษณา งานดีใจดีเหมือนใบหน้าต้องกลิ่นสีโฆษณา คนหน้าตาดี
โรงแรม The Greenish Resort โรงแรมใหม่ขนาดมินิมอล สิบหก ห้อง ห้องขนาด ยี่สิบสี่ ตารางเมตร ที่จอดรถส่วนตัวหน้าห้อง เหมาะทั้งกับคู่รัก ครอบครัว ผู้เดินทางคนเดียว และเป็นหมู่คณะ เงียบสงบ ร่มรื่น เน้นความเป็นส่วนตัว เตียงขนาด King Size พร้อมฟูกที่นอนหนานุ่ม สิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องแบบครบครบแอร์ โต๊ะทำงาน โต๊ะอาหาร สมาร์ททีวี ตู้เย็น กาน้ำร้อน ไดร์เป่าผม ชั้นแขวนผ้าโมเดิร์น และอื่นๆ พร้อมบริการสัญญาณ Wi-Fi แรงเต็ม speed พื้นที่ส่วนกลาง บริเวณสวนขนาดใหญ่ นั่งสันทนาการเป็นกลุ่มเล็ก กลุ่มใหญ่ สามารถตั้งแคมป์ได้ มีเลนจ็อกกิ้ง หรือปั่นจักรยานในสวนสวย ห้องน้ำสาธารณะ จุดรับรองลูกค้า นั่งชมนก ชมวิวชิลๆลานจอดรถขนาดใหญ่ รองรับรถทัวร์ รถบัส รถตู้ โรงแรม The Greenish Resort เข้าซอยปั๊มแก๊สนครชัยแอร์ ประมาณ สามร้อย เมตร สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด เก้า แปด ไลน์ ไอ ดี The Greenish Fanpage Hotel The Greenish Resort โรงแรม The Greenish Resort
สยามอะไหล่หนึ่งเก้าเก้าเก้า ศูนย์รวมอะไหล่รถยนต์ รถเก๋ง รถกระบะ รถบรรทุกในจังหวัดสุรินทร์เปิดบริการมานานกว่า ยี่สิบ ปี การันตีฝีมือในการจัดหาอะไหล่ครบและรวดเร็ว มีอะไหล่แท้และอะไหล่เทียมจากโรงงานได้มาตรฐาน สยามอะไหล่หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำหน่ายอะไหล่รถยนต์ทุกระบบน้ำมันหล่อลื่น แบตเตอรี่ ผ้าใบคลุมรถทั้งปลีกและส่งราคาดี ราคาช่างจัดส่งทั่วประเทศ สยามอะไหล่หนึ่งเก้าเก้าเก้า เปิดบริการตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์บริหารงานโดยเฮียเติร์กและทีมงานคุณภาพ สยามอะไหล่หนึ่งเก้าเก้าเก้า สายสุรินทร์ลำชีติดกับโรงน้ำแข็งวรรณเทพ โทร ศูนย์ สี่ สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ หก สาม เจ็ด แปด หก หรือว่า เฟซบุ๊ก สยามอะไหล่หนึ่งเก้าเก้าเก้า เก้า เก้า
สายเพชรการพิมพ์ บริการถ่ายเอกสารขาวดำ สี โรเนียว เข้าเล่มทุกชนิด นามบัตร เคลือบบัตร สแกน ตรายาง การ์ดพิธีต่างๆ กฐิน ผ้าป่า ใบปลิว และสิ่งพิมพ์ทุกชนิด รับแปลเอกสาร ถ่ายเอกสาร เอากระดาษมาเอง เพียง ยี่สิบห้า สตางค์ กระดาษที่ร้านเพียง สามสิบห้า สตางค์ พิมพ์งานวิจัย วิทยานิพนธ์ แปด บาท บริการปริ้นเลเซอร์ หน้าละ เจ็ดสิบห้า สตางค์ รับจัดฟอร์แมตอาจารย์สามเข้าเล่มวิทยานิพนธ์ และจำหน่ายกระดาษทุกชนิด รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สายเพชรการพิมพ์ ข้างประตูวัดประทุมเมฆด้านทิศใต้ บ้านหลังสีเขียว อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ โทร ศูนย์ สี่ สี่ ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง เก้า เก้า หก หก เก้า บริหารงานโดยคุณต้อม สายเพชรทรงสีม่วง เน้นคุณภาพ รวดเร็ว ประทับใจ ไป สายเพชรการพิมพ์
អូបដេញតទិញកមកពីរូងស៊ីណានេះដាំទៅក៏ក្រអូបចងាញ់ផងនេះ
โอ้ เมื่อเลยเน่านานเด้งเรื่องเด้งราวขอแบบนี้โรงสีข้าวสิริเลิศหิรันนังปรับตู้อ้อยกี่เจียทมนะ
บริษัทโรงสีสิริเลิศหิรัน สองห้าห้าสี่ จำกัด จำหน่ายข้าวสารตราอังกอร์สรินข้าวสารหอมมะลิใหม่เก่าข้าวเหนียวใหม่เก่ารำหยาบรำละเอียดปลายข้าวข้าวไก่ชนเม็ดสั้นเม็ดยาวผลิตด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี สนใจติดต่อเจมิน ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ เก้า แปด สอง ย้ำ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ เก้า แปด สอง
ตั้งอยู่กมสิบสี่เส้นสุรินทร์สังขะอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
หรือว่า เฟซบุ๊ก บริษัทโรงสีสิริเลิศหิรัน
น้ำมันบางจากไฮดีเซล เอส ที่คนดีเซลพิสูจน์แล้วว่าสะอาดกว่าก็แรงกว่าประหยัดเงินได้มากกว่า บางจากไฮดีเซล เอส แรงประหยัดทุกถังมีตังเหลือ มั่นใจเติมเลย
นับช่วงเวลาต่อจากนี้ไปไปไป ขอจูงมืออันสูงเกียรติมิตรรักนักเพลงแฟนกันตรึมตรึมขอฉุดกระชากลากดึงสู่ห้องหัวใจมิตรเพลงที่เคารพรักยิ่งลูกหลานทีมงานได้ลงมติเป็นเอกฉันท์ร่วมกันจัดเสนอรายการฮากันตรึม ผลิตและสร้างสรรค์ความมันโดยไอ้หนุ่มกันตรึมลูกทุ่งผมยาวหนุ่มดาวชาวเมืองช้างและคณะ
យប់នេះនៅភ្លៀងធ្លាក់ប្រពន្ធដេកផងាកលឿងកែបវាយំចកុចដាស់ចពងប្រុសអើយក្រទៅឆ្លោះយួងកែបធំធំបងមិនលឺអង្កែបយំអង្កែបវាធំសំលេងយំលឺខ្លាំងអឺអឺ
កែបវាយំអញទៅលំយ៉ាងណាបាត់កែបកើតសត្វលំមិនបាត់តែម៉ែវាទូអយយំទៅសលេងវាកព្រោះជាកើតមិនរងាតែម៉ែវាចេះយើងអមតែ
អារឿងឆ្លោះនៅមិនសោរឯងអារឿងដេកកំប្លែងបងរឯងជាងគីអង្កេបអូបធបណ្ណាវាមិនស៊ូសាប៉ុនអង្កេបមេវាក្លេងត្រជារងារងាដេកអបគ្នាក៏ស្រួលនាងស្រួលបងអឺអឺហាង
ចាប់កែបគោប្រុសបងមិនថ្នាក់កែបលូតបាត់ចូលដប់សដកបងនងលូតទ្រុបក្លែងវាដិតផកលូតចូលដប់សដកបងរួមិនឃើញទេនាងកុំឲ្យស្ដាយវាកែប
ភ្នែកបងនៅវាងៀតជីវិតខិនបងមិនហ៊ានសៀងក្លែងចាប់បាទីងគក់ក្លែងលើជឿនពោះនៅនៅនាងជីវិតខិនបងមិនហ៊ានសៀងបើដេកអបនាងណាបងស៊ូវើព្រឹអឺអឺហាងអើយ
ភ្នែកខិនបងចាប់កែមបានទេវាទ្រពមិនត្រូវព្រោះតែបងតាលីស៊ូក្រកទីងគេស្តាវាមានពេនពេមិនហ៊ានទៅទេបងខ្លាចរទះបាញ់អើយបងខ្លាចងើបដល់នាងវើយខ្លាចនាងបានប្តីថ្មី
ព្រោះតែណាកជិលឆ្លោះរួរឿងបន្លប់អោយតែផតខ្លួនដេកអបដល់មេវាគួយបាត់រងាហាក់តាស្រួលខ្លួនក្រចកុចចប្រពន្ធប្រុសបងចង់ស្រួលយកភ្លីងធ្លាក់អឺអឺហាងអើយ
ចកុចម៉ែវាដេកលក់ហើយរុយភ្លៀងគួយបាត់ខ្យល់វាផាត់ប្រុយប្រុយប្រពន្ធលើកជើងតនេងថានឹងធ្វើអុយប្តីអត់ខ្លាំងថាតានឹងបានជួយបាថាលឹងហ៊ុយម៉ែវារត់ត្រចែកយើងអើយដេញដឹមទ្រូងបឹបលើយថាតានឹងបានយើងខ្យល់វាផាត់ប្រុយប្រុយម៉ែវាណាត្រានៅត្រា
อ่ะโมเฮยโมเฮย
ចែកយើងមិនភ្លឺហើយតែម៉ែវា
ភ្នែកបងនៅវាងៀតជីវិតខិនបងមិនហ៊ានសៀងក្លែងចាប់បាទីងគក់ក្លែងលើជឿនពោះនៅនៅនាងជីវិតខិនបងមិនហ៊ានសៀងបើដេកអបនាងណាបងស៊ូវើព្រឹអឺអឺហាងអើ
ភ្នែកខិនបងចាប់កែបបានទេវាទ្រុបមិនត្រូវព្រោះតែបងតាលីស៊ូក្រទីងគេស្តាវាមានពេនពេ មិនហ៊ាន ទៅទេ បងខ្លាចរន្ទះបាញ់
มันเฮียนเต้าเตะ เชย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 
អូបងខ្លាចងើបណា នាងអើយបងងើបទៅហើយនាងនៅនឹងរណា
ព្រោះតែណកជិលឆ្លោះព្រោះរឿង បន្លប់ អោយតែផ ប់ខ្លួន
เฮ้ยเชยเชย เยอะ
ដេកអកណមេវាគួយបាត់រងាហាក់តាស្រួលខ្លួនក្រចកុចចប្រពន្ធប្រុសបងចង់ស្រួលយប់ភ្លីងធ្លាក់អើ
ចកុចមើលប្រពន្ធដេកលក់ហើយរអុយភ្លេងគួយបាត់ខ្យល់វាផាត់ព្រុយព្រុយប្រពន្ធលើកជើងតនេងថានឹងធ្វើអុយ ប្តី អរខ្លាំង ថា តានឹងបាន
ปะไดออครั้งท่าตานางบ้านจุย
ប៉ាលងអុយម៉ែវារត់ត្រកចែយើងអើដេញ នឹងទ្រូង ពឹបលើ
เชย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 
ណាត្រកនៅ ត្រាម៉ែវា
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
វាឃ្លាតនឹងស្លាប់ហើយកែបនោះ
โอ้
យកមកត្រកនោះ
เจ้าพอบอกซอโมลืนและนี่
អែបអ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 បកែបយ៉ាងណានេះយំធ្វើពួងធ្វើវាមិនដេញ
บ้านคลารวยหินมาไม้ทาง
អាងស៊ីម៉ែតងអាច
เออหินมาไม้มือเตาปวงมันจะไงเต็มมือเตาเฮยหินมาไม้นะ <laughs> บ่หินประปน เนี่ยสระได้จินหนังสนาม หินเจริญเจ อ่ะนะครับมา สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาความมันความบันเทิงอย่างเต็มรูปแบบนะครับเดินทาง มารับใช้แฟนกันตรึมกันเหมือนเดิมที่นี่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าจุดศูนย์ศูนย์ เมกะเฮิรตซ์จังหวัดสุรินทร์ หนุ่มดาวชาวเมืองช้าง บรรเลงให้ฟังนะครับ ต้อนรับทุกท่านที่หมุนคลื่นมารอแล้วก็จะเป็นทางเว็บไซต์กันด้วย ออนไลน์กันทั่วโลกครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ เอ็ม สุรินทร์ ดอท เน็ต แล้วก็จะเป็นทาง เอ่อ เฟซบุ๊ก นะครับชมทั้งภาพฟังทั้งเสียง สดๆจากห้องส่งนะครับ มาแล้วก็ว่าแชร์รายการให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยแล้วกันเด้อ ขอบพระคุณกับการติดตามรับฟังเป็นประจำทุกๆวัน แล้วก็อย่าลืมมา ฟังย้อนหลังกันนะครับ ฟังย้อนหลังกันทางช่อง YouTube หนุ่มดาวชาวเมืองช้าง ได้คัดสรรความมัน แต่ละช่วงแต่ละตอนรวบรวมกันอยู่ที่ YouTube กันเลยนะครับ ก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะ อ่ะเช่นเดิมเช่นเคยครับมาพร้อมๆกับผู้ดูแลผลิตรายการไปกับเรา นั่นก็คือว่าโรงแรมเดอะกรีนิสรีสอร์ทนะครับ เป็นโรงแรมที่ สะดวกสบายราคาประหยัดราคาถูกปลอดภัยมีที่จอดรถเฟอร์นิเจอร์ครบ มีสิ่งอำนวยความสะดวกและก็บรรยากาศดีนะครับ จะมาว่า เป็นหมู่คณะก็ได้นะครับมาทำธุระในจังหวัดสุรินทร์มาเที่ยวมาประชุมสัมมนา มองหาห้องพักที่ ราคาประหยัดนะครับ นึกถึงเราเลยครับโรงแรมเดอะกรีนิสรีสอร์ทหาไม่ยากนะครับในซอยปั๊มแก๊ส นครชัยแอร์เข้ามาประมาณสามร้อยเมตรนะครับ มีพนักงานรอบริการต้อนรับท่านอยู่เด้อ อ่ะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ อย่าลืมในส่วนของเรื่องราวงานป้ายฝากสำหรับกลิ่นสีโฆษณาสุรินทร์ครับพี่น้องครับ เราบริการออกแบบให้คำปรึกษางานป้ายครบวงจร รับทำป้ายทุกชนิดอักษรพลาสติกอักษรโลหะสติกเกอร์ สติกเกอร์รถสติกเกอร์ฝ้าสติกเกอร์ซีทรูตกแต่งตกแต่งสำนักงาน และตรายางนะครับ เราบริการประทับใจงานของเราเนี่ยนะครับ คุณภาพกันอย่างแน่นอนอ่ะอย่าลืมครับทีมงานหน้าตาดีกลิ่นสีโฆษณาสุรินทร์ นำทีมโดยคุณบุ้งครับ อ้าวฝากไว้ด้วย โรงสีสิริเลิศหิรันสองห้าห้าสี่จำกัดครับพี่น้องครับ ทำนาทำไร่ปีนี้ก็ฝากสำหรับมา ปุ๋ยด้วยเด้อปุ๋ยครับมาแล้ว มีสองยี่ห้อให้ท่านได้เลือกกันครับจะเป็นปุ๋ยยูเรีย ตรากระต่ายนะครับ สี่หกศูนย์ศูนย์แล้วก็อีกหนึ่งยี่ห้อปุ๋ยยูเรีย ตราหัววัวคันไถสี่หกศูนย์ศูนย์และย้ำกันเลยนะครับราคาถูกมากครับ ราคาถูกกว่าท้องตลาดกันอย่างแน่นอนอ่า แล้วก็อย่าลืมท่านที่ว่ามีข้าวแห้งกันอยู่นะครับต้องการจำหน่าย เราจัดให้เลยครับนะฮะสิบหกบาทต่อสี่สิบสองกรัมครับ สิบหกบาทต่อสี่สิบสองกรัม แล้วก็มีเมล็ดพันธุ์ข้าวกขสิบห้าจำหน่ายกันด้วย มีข้าวสารที่เราผลิตเองจัดจำหน่ายบริการทั่วราชอาณาจักรนะครับท่านที่มีร้านค้าร้านขายต้องการที่จะนำไปจำหน่ายก็นึกถึงเราเลยนะครับ สายสุรินทร์สังขะกิโลเมตรที่สิบสี่โดย เฮียโอและก็เจมิน โรงสีสิริเลิศหิรันไม่ทำให้ท่านผิดหวังกันอย่างแน่นอน ฝากสำหรับในส่วนของ เรื่องราวอะไหล่รถยนต์นะฮะ สยามอะไหล่หนึ่งเก้าเก้าเก้า จะเป็นอะไหล่แท้ญี่ปุ่นอะไหล่เทียมทดแทนทุกรุ่นหลากหลายยี่ห้อ สารหล่อลื่นต่างๆแบตเตอรี่หลายแบรนด์ แบตเตอรี่นี่เรามีบริการจัดส่งทั่วราชอาณาจักรบริการจัดส่งนอกสถานที่ โดยทีมงานมืออาชีพนะครับ ราคาพิเศษนะครับมีอย่างแน่นอนเพียงท่านไปใช้บริการแล้วก็แจ้งว่าฟังรายการจากร้อยห้าเฮียเติร์กจัดให้ครับสยามอะไหล่หนึ่งเก้าเก้าเก้า สวัสดีไปยัง ป้าหมวยด้วยนะครับจากสวายนะจ้า มาไม้บาทเนี้ย <laughs> โอ้เคลียนฮอตสลอฮีนเติง เปิดเตาตราป้าตะหิน เด้งจีฮีนมาไม้ เด้งจีฮีนเมียนประไดรวยมันเด้ง ฮีนเจหรือฮีนโกรธก็มันเด้งเนอะ เลื่อนเตอแม่ไว้ป้าตาฮีน คุณมวยเล่นกับเขาด้วย บ้านฮีนสงสัยติงกี่โมเด้ง เอ๋มือเตอพ่อเจ๊สนอมเจนฉลอพองมือตัวเฮ้ยนะ ติงกี <laughs> สงอสงอแกลมเต้าฮอตกระดาวกระดาวเต้า อ่ะนอกเหนือจากนั้นครับอย่าลืมสื่อสิ่งพิมพ์ทุกชนิดนึกถึงสายเพชรการพิมพ์ ต้องการถ่ายเอกสารสีขาวดำงานโรเนียวงานเข้าเล่มทุกชนิดนามบัตรเคลือบบัตรสแกนตรายาง ต้องการที่จะพิมพ์การ์ดพิธีต่างๆการ์ดงานด่วนนะครับ แนะนำกันที่นี่เลยเด้อ ข้างประตูวัดประทุมเมฆด้านทิศใต้บ้านหลังสีเขียวตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ โดยคุณต้อมสายเพชรทรงสีม่วงไม่ทำให้ท่านผิดหวังกันอย่างแน่นอน อ่าโอ้คอ โอ้ยมันเฮาป้าบ่มัน ฮะ มันขมันเฮาป้าบ่ โอ้สวัสดีไปยังคุณหมวยด้วย ใหญ่ทำไมตะบานบ่ใหญ่คอนะ ขมัดก็ไล่ตำวินวน กึดดอลตะหิงยบไม้เนื้อมคเนชลอหิง ไล่ตำวินวน เด้งจีป้าหรือจีคุณเตไหม <laughs> มีเนี่ยสงสัยตะเนงอีนามาไม้ทาจอนนี่หนูนี่มันเคยเต้ ก็ไม่เฮากี่ป้าเนอะต้องเฮาคุณหมวย ต้องเรียกคุณหมวย อ่ะนะครับพี่น้องครับนอกเหนือจากนั้นอย่าลืมประกรณ์รถบ้านอำเภอกระสังทั้งสองสาขานะครับ ท่านที่กำลังมองหารถยนต์มือสองสภาพป้ายแดงดาวน้อยๆผ่อนสบายๆแนะนำใช้บริการกับเราที่นี่เลยนะครับ รับประกันคุณภาพว่ารถแต่ละคันเราหยิบมานั้นเป็นรถสภาพป้ายแดงจากเจ้าของเดิมเครดิตดีฟรีดาวน์กันเลยทีเดียวครับหรือว่าต้องการวางเงินดาวน์สักงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็พร้อมที่จะบริการท่านท่านมามาดูรถก่อนที่จะตัดสินใจจับจอง และก็รอเอกสารพร้อม ท่านแจ้งด้วยว่าหนุ่มดาวแนะนำกันเข้ามามีราคาพิเศษลดให้ท่านอย่างแน่นอนครับเสียเปลืองจัดให้ครับ อ่ะฝากไว้ด้วย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนครับจัดโปรโมชั่นแรงนะครับ วันจันทร์สีม่วงลดราคาเฉพาะน้ำมันกลุ่มพรีเมียม ลิตรละสามบาทไม่มีขั้นต่ำนะครับ ทั้งบางจากไฮพรีเมียมเก้าสิบเจ็ดแล้วก็บางจากไฮพรีเมียมดีเซลเอส เฉพาะวันจันทร์ระหว่างวันที่ห้าพฤษภาคมหกแปดถึงวันที่สามสิบมิถุนายนหกแปดณสถานีบริการน้ำมันบางจากทั่วประเทศที่ร่วมรายการนี่คือผู้ดูแลผลิตรายการไปกับเราทั้งสองชั่วโมงครับเย้ อ่ะเริ่มสั่น เบาๆเดี๋ยวค่อยขยับจังหวะกันไปเรื่อยๆครับ ความมันไร้ขีดจำกัดหนึ่งร้อยห้าสุรินทร์
ដេកគិតនើយអង្គុយគិត ស្ដាងបងវើយដេកនឹងអង្គុយនឹក បងអត់បាយវើយអត់ទឹក ស្ដាងបងវើយបងនឹកដល់ក្រមុំខ្មែរទឹកភ្នែកវើយបងហូរបបរមើតអូនវើយបងសំពែរ បងនឹកដល់វើយក្រមុំខ្មែរស្ដើងបងវើយមិនដេញធ្វើว่าយ៉ាងណា បងស្រឡាញ់វើយស្រីក្រែលមុំវើយបងមិនដែលលោកប្រាប់ណា បងស្រឡាញ់ក្រមុំវើយបន្ទើយឆ្មាស្ដើងបងវើយបងនឹកដល់ว่าតែស្រី បងនឹងទៅក្រាបវើយលោកព្រាធំមុំវើយនៅវត្តអលួងជ្រៃ សូមឲ្យបងវើយបានជួបស្រីស្ដើងបងវើយក្នុងដែនដីស្រុកមេ បងដាក់ក្បាលនេះទៅជីគិតវ៉ាដេលដេល បងនឹកដល់វើយក្រមុំខ្មែរស្ដើងបងវើយឡដូចវ៉ាតារា ម៉ូធីវើយស្រកលឺ បងនឹមទៅមើលមើងក៏ផាត់យា បើចោះទៅកម្មវើយពូឆា ស្ដើងបងវើយទៅមើលគួតភ្នំពេញ បងនឹងវើយប្រកាស មុំវើយអយលោយើងបានដេញថាមើងក៏វើយพนมពេញស្ដើងបងវើយសាសនាមួយគ្នាបើអូនវើយបានបងរាប់រងមិនអោយស្រីនៅកម្ព្រាមើងក៏អើយកម្ពុជាស្ដើងបងអើយថងแผ่นเดียวกัน
อาจุงกะสวัสดีว่าบอมโปนข้าง กัมพูเชียพองบัน
បងដាក់ក្បាលនេះទៅជីគិតវ៉ាដេលដេលបងនឹកដល់វើយក្រមុំក្បែរស្ដើងបងវើយឡដូចវ៉ាតារាម៉ូធីវើយស្រកលឺបងនឹមទៅមើលមើងក៏ផាត់យាបើចុះទៅកំវើយពូឆាស្រើងបងវើយទៅមើលគួតភ្នំពេញបងនឹងវើយប្រកាសមុំវើយអយលោយើងបានដេញថាមើងក៏វើយភ្នំពេញស្ដើងបងវើយសាសនាមួយគ្នាបើអូនវើយបានបងរាប់រងមិនអោយស្រីនៅកម្ព្រាមើងក៏អើយកម្ពុជាស្ដើងបងអើយថងแผ่นเดียวกัน
เย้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  งานเพลงเสียงร้องจากศิลปินไมเคิลตีครับ นี่คือสไลน์กระมมสโรเขมรบานสไลน์กระมมสโรสวายโอ้ <laughs> เออ สวัสดีไปยังปลายฝันกมลรัตน์ด้วยแล้วกันนะครับผมอ่ะฟังไปเรื่อยๆเดี๋ยวอ่าทยอยจัดให้แล้วกันนะครับ ไมเคิลตีอีกสักหนึ่งงานเพลงครับพี่น้องครับ ขยับจังหวะกันอีกนิดหนึ่งไปเรื่อยๆจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ นี่คือลุยสไลน์ประปวนกี เจอเจอ คุณหมวยคิดถึงแต่
លួចស្លាញ់ប្រពន្ធគីចាស់គីក៏មិនស្ដាប់ស្លាញ់គីហំស្លាប់ចាស់ប្រាប់ក៏មិនបានចិត្តអើយចិត្តសពថ្ងៃធរមានรักเมียชาวบ้านมันทรมานสิ้นดีលួចឆ្លាញ់នាងស្រីគួយនិយាយតាឯងចង់ដេកកំប្លែងតែនាងកើតរបស់គីแอบรักทูนหัวแต่ว่าผัวเธอมีนอนช้ำชีวีเพราะเธอมีคู่ใจ ประปวนกีสอบไงปันไตรเตือบตะทมเธอคลูนโดยกระหม่อมปันกระหม่อมทมทำไมดาเอาสายเดียวสลีก็ชื่น ตอนเนื้อชงายประเดยเธอปันสไรเลิงคลูนลูดมือสอบไงตอนประเดยตัวเธอกาสลออย่างนาเนียงก็มันเคยปูนกระบมวัยรุ่นนำเนียลิงคลูนเธอแต่เงียงกระบูนมันแดงประปวนกี จัดเอ้ยจัดลูดสลันประปวนกี เอ้ย
เจอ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 
เนียงเกิดระบากีบางนี้ก็มันท่าสมอยตะเนียงอากิตอนันปรบางยามได้มันน้อยลุยไว้กรอยครูมนองมนองบางสมรับรางมันอ้อยระนาจับปานตัดจัดมันบานในทรมานเรื่องง่ายเลียนร่วงก็คอยพวกเพลงไตรมันบาน
ปวดทีเนี่ย
สมอยเนียงไตรก็ไม่เตือนรำคาญ ทรมานบาลจัดก็คอย สมเกิดมีลูซีไตรอังสลายกีอย่างคลังจนมันเมียนบอนอันใหญ่ ทรมานปัญหานาจีทาก็คอยสมอยเนียงโปรเนยยอมเกิดนิ้วลุยไตรมนองมนองจัดเอ้ยจัดลุยสลังประปวนกี
เจอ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  สวัสดีไปยังแจ็คสเปโร่ด้วยครับ
ยามเนียงเววาได้ตัวเธอกาชายจะโคปลอบใจยามผัวไปไกลตา น้อยกำลังเจ็ดตอนประเดตัวเธอกา บอกสมอาสาเกิดผัวซ้ำรองก็เพียงเลยเสยบองมันใหญ่ปรับนาบองสมสัญญามโนยเนียงมนมองปกป้องศักดิ์ศรีประปวนกีกระมุมมองบานตะดินเพลงรองมนองบองโกโหจัด จัดเลยจัดลุยสลังประปวนกี
เอ้ยประพฤประพรับ ย่างไฟกระพริบดะสันเจ้า ประเพลประพลาบ งานเพลงเสียร้องจากไมเคิลตีครับ ลุยสไลน์ประปนเนี่ยสโรโอ้ ลุยสไลน์ประปนกี่บาท